สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายนราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวในกรอบ 2,621 ถึง 2,650 ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน 2,637 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นเพียง 1.9 ดอลลาร์เท่านั้นนะคะในช่วงกลางวันราคาทองคำปรับตัวขึ้นแต่ 2,650 ดอลลาร์แต่ในที่สุดก็มีแรงเทขายออกมา เมื่อวานตลาดการเงินสหรัฐปิดทำการเนื่องจากเป็นวันขอบคุณพระเจ้านะคะทำให้1ก็คือปริมาณการซื้อขายเบาบางแล้วก็2ก็คือ อาจจะขาดปัจจัยชี้นำตลาดทองคำนะคะทองคำก็เลยเริ่มเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบลง สำหรับสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะก่อนหน้านี้เราได้ยินข่าวว่า อิสราเอลกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนเนี่ยบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็มีผลบังคับจะใช้ตั้งแต่วันพุธที่ 27 ที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดเลบานอนออกมาเปิดเผยว่าอิสราเอลเนี่ยได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหลายครั้งนะคะ ตรงนี้เราก็คงอาจจะต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะคะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามนะคะสถานการณ์ในตะวันออกกลางสงครามรัสเซียยูเครนนะคะซึ่งสงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้ดูข่าวเหมือนเงียบๆนะคะไม่ได้มีการยิงตอบโต้กันเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วทำให้ทองขึ้นแรงมากนะคะ ส่วนตลาดการเงินสหรัฐอเมริกา วันนี้เปิดทำการเพียงครึ่งวันนะคะเนื่องจากเป็นวันขอบคุณพระเจ้าเป็นเทศกาล Black Friday นะคะเป็นการที่คนสหรัฐอเมริกาออกมาจับจ่ายใช้สอยนะคะเราก็อาจจะสะท้อนถึงการใช้จ่ายของคนสหรัฐอเมริกานะคะเราก็จะมีผลกับการประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐเช่นเดียวกันนะคะ การใช้จ่ายเป็นสัดส่วน 70% ของ GDP นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาทีเดียว แนวโน้ม ราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหว Sideways นะคะ ราคาทองคำเริ่มเคลื่อนไหวในกรอบที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะจะเลือกข้างอยู่ว่าจะขึ้นหรือลง แนวรับ 2,620 แล้วก็ 2,600 ถึง 2,610 ดอลลาร์ค่ะแนวต้าน 2,650 ถึง 2,660 ดอลลาร์นะคะ ส่วนทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 13 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 43,200 บาท ลดลง 150 บาทค่ะ แนวรับ 42,800 บาท หลุดตรงนี้แนวรับถัดไป 42,600 ถึง 42,700 บาทค่ะ ส่วนแนวต้าน 43,100 บาท และ 43,200 บาทค่ะคำแนะนำการลงทุนนะคะ ถ้าเป็นการ trading ระยะสั้นเนี่ยอาจจะ trading ตามกรอบประมาณ 2,610 ถึง 2,650 ดอลลาร์นะคะ ถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวเนี่ยอาจจะดูประมาณจุดเข้าซื้อ 2,600 หรือต่ำกว่า ค่อยๆทยอยเก็บนะคะ เช่นเดียวกับ Gold Future นะคะ trading ตามกรอบ 2,610 ถึง 2,650 ดอลลาร์ Gold Life Future Trading ตามกรอบ 2,620 ถึง 2,660 ดอลลาร์ค่ะสำหรับเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น 7 สตางค์นะคะ 34 บาท 35 สตางค์นะคะ เพราะว่าตัวดอลลาร์ index เนี่ยนะคะอ่อนค่าลงระหว่างวันนะคะเงินบาทแนวโน้มคิดว่าน่าจะทรงตัวนะคะ แนวรับ 34 บาท 10 สตางค์นะคะ แนวต้าน 34 บาท 60 สตางค์นะเงินบาทอาจจะทรงตัวแล้วก็แข็งค่าขึ้นบ้างเล็กน้อยนะคะ ส่วน USD Future นะคะ แนวรับ 34 บาท 10 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาท 60 สตางค์เช่นเดียวกับเงินบาทค่ะ trading ตามกรอบได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ